ท่านขงเบ้ ข้ารักผู้หญิงนางหนึ่ง แต่ยิ่งรักยิ่งกลัวจะสูญเสีย ข้าควรทำอย่างไรดีล่ะท่าน
เจ้ารู้หรือไม่เทวารวย ความรักที่แท้จริงมิใช่การยึดไว้ในมือ แต่คือการวางเบาๆ ด้วยหัวใจที่เข้าใจ
วางเบาๆ แล้วข้ายังจะเรียกว่ารักได้อย่างไร หากต้องปล่อยให้นางจากไปหรือ
เพราะรักแท้ไม่ได้ต้องการครอบครอง มันต้องการเพียงให้ผู้เป็นที่รัก ได้เติบโตในหนทางของตน หากเธอเติบโตได้ แม้ไม่มีเราอยู่ข้างๆ นั่นแหละ คือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุด
ข้าชักเข้าใจแล้ว ที่แท้ ความรักไม่ใช่โซ่ตรวน แต่มันคือแสงที่ส่องให้คนที่เรารักได้เดินต่อไปอย่างมั่นคง
ถูกแล้ว เมื่อเจ้ารักอย่างเข้าใจ เจ้าจะไม่กลัวการจากลา เพราะเจ้ารู้ว่า ความรักที่แท้ ไม่เคยหายไปจากใจ มันเพียงแปรเป็นอิสระเท่านั้นเอง
เลื่อมใส เลื่อมใสยิ่งนัก ท่านปราชญ์ขงเบ้
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง Fun Wisdom คำคมกวนฮาและสุภาษิตไทยของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ฟ้าฟ้า